ทุกคนรู้จักอาชีพเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากันไหมคะ อาชีพที่เสียสละและทุ่มเทปกป้องผืนป่าอันเป็นสมบัติของชาติ ด้วยภารกิจสุดท้าทาย โดยเฉพาะในยุคที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังรุนแรงขึ้น เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า คือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปกป้องและอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และพื้นที่คุ้มครองอื่นๆในประเทศไทย บทบาทหลักของผู้พิทักษ์ป่า คือการบังคับใช้กฎหมายป่าไม้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องใช้ชีวิตในป่า หรือพื้นที่ห่างไกลเป็นส่วนใหญ่ ต้องมีความรู้ด้านธรรมชาติวิทยา กฎหมาย และทักษะการเอาตัวรอด เช่นการติดตามสัตว์ป่า การใช้เครื่องมือ GPS หรือแม้กระทั่งการพกพาอาวุธป้องกันตัวตามที่กฎหมายอนุญาต ตามประกาศรับสมัครล่าสุดในปี 2567 เราพบเงินเดือนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในกรมอุทยานแห่งชาติ เงินเดือนนั้นถูกปรับขึ้นเป็น 11,000 บาททุกอัตรา ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ขณะที่ความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ก็แลดูมากกว่าค่าตอบแทนจากข้อมูลโครงการใครรักป่ายกมือขึ้นตั้งแต่ปี
เพราะ
2561 ถึงปัจจุบัน มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว 31 ราย บาดเจ็บ 64 ราย และทุพพลภาพ 3 ราย จากการเผชิญหน้ากับมนุษย์ ภัยจากสัตว์ป่าและธรรมชาติ และสภาพการทำงาน เช่นต้องอยู่ในป่าที่ขาดแคลนอาหาร สุขภาพ และการสื่อสาร ถึงอย่างนั้นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ายังมีสวัสดิการเพิ่มเติมรับรองอยู่ด้วย เช่นค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าตอบแทนพิเศษสำหรับพื้นที่ชายแดนใต้หรือพื้นที่เสี่ยง เงินช่วยเหลือกรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งช่วยเหลือไปแล้วหลายราย ที่พักในป่า สวัสดิการสุขภาพ และโอกาสเลื่อนตำแหน่งเป็นข้าราชการถาวร คำถามที่สังคมได้ตั้งไว้ว่าเงินเดือนที่ได้คุ้มค่าหรือไม่ เงิน 11,000 บาทนี้ หากเทียบกับค่าเฉลี่ยในภาคเอกชนโดยเฉพาะในกรุงเทพก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาก และยิ่งเมื่อเทียบกับความเสี่ยงด้วยแล้ว อาจดูไม่เพียงพอเสียด้วยซ้ำ แต่ความหมายของงานของพวกเขาที่ได้ทำมันทำให้หลายคนยังมีจิตใจที่ยืนหยัดและตั้งมั่น เพื่อหวังให้ผืนป่าของไทยยังคงอยู่